มามื้อนี้ ป่นปลาครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราเริ่มเลยนะครับป่นปลานะครับ ใส่หมักพริกลงไปนะครับ มื้อนี้สิป่นปูใส่น้ำนะครับนี่ครับปู นะครับ ตำปูใส่ด้วยนะครับ ปูสองตัวนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ป่นปูนะครับ ป่นปูใส่กับปลานะครับ โอ้ตัวนี้มันครับ มันเลยนะครับตัวนี้เบิ่งครับ ดูนะครับดองมันๆนะครับ เอาตำครับพี่น้อง ตำพริกกับปูก็ ได้การครับ ต่อครับต่อบานที่นี่ ปลาใส่ครับบานนี้นี่ครับปลาปลาขอน้อยนะครับ ได้ปลาขอน้อยมากนะครับ แล้วก็ใบใส่เลยนะ ปลาขอน้อยนะครับนี่ ซุ่มมันนี่เขาก็เอาออกนะครับ ซุ่มแผงซุ่มหยังมันก็บ่เอานะครับ ใบใส่เลยนะครับ ปลาช่อนปลาช่อนเล็กนะครับ ครับพี่น้องอีกตัวนะครับ เขาก็จังซี่แหละครับใบอันซุ่มมันนี่มันออกเนาะ ปลาคอน้อย เอาก้างมันออกนำนะครับอันนี้บ่เอานะครับซุ่มแผงซุ่มนี้บ่เอานะครับ เอาออกนะครับ ปลาเค็งน้อยอีกตัวนึงครับนี่ ใส่กันไปเลย แซ่บนำกันแน่นอนนะครับ นี่นะครับปลาเค็งน้อย เอาก้างเอาขางเขาออกนะครับบอกนะ ในการครับผม หลังจากใส่ลงไปแล้วตำครับพี่น้อง นี่ครับ ตำให้แหลกไปเลยให้ละเอียดไปเลยนะครับ ป่นปลา ใส่ปูนะครับ ได้ที่แล้วครับมาเนี่ยนี่ครับ เนี่ยได้การครับ ผักใส่ครับโอ้เอาเกลือ นี่บักเขือคืนนำนะครับใส่บักเขือคืน ใส่ลงไปน้ำเลยนะครับบักเขือคืน สองสามหน่วยนะ เพิ่มความแซ่บ ได้ที่แล้วบาดนี้ก็ ใส่ผักครับ ผักก็มีผักหอมกับผักแพรวนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคครับได้ที่ ตำจักหน่อยครับ เนี่ย เอามาที่นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ น้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกน้ำปลาร้านะครับใส่ลงไปนะครับ เนี่ย เออเป็นน้ำเซ็ตครับ ใส่ขาดไม่ได้ครับ ใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวลงไปขณะที่เรียบร้อยขณะที่แซ่บแล้วนะครับ เอาคนจักหน่อยครับบัดนี้อืม แบบข้นๆเลยครับเพราะน้ำปลาร้ามันหน่อยนะครับ เออเดี๋ยวชิมมันก่อนนะครับแซ่บบ่ โอ้รายการแล้วครับ ป่นปลาป่นปลา เอา เทครับอันนี้ เทเลยครับ อืม เฮ็ดเสร็จแล้วครับหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ ป่นแบบข้นๆนะครับ นี่ครับรายการนะครับ แบบข้นๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับออกมาแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้นะครับ ป่นปลาแบบข้นๆนะครับ ปลานะครับนี่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับมามามาพี่น้องมากินป่นปลานำกันเลยครับพอดี เพิ่งป่นเสร็จเรียบร้อยนี่แหละครับหน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้นะครับป่นปลาใส่กับอีกระปูสองตัวนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเป็นตากินบ่ครับมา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 กินนำกันเลยครับ ป่นปลาป่นปลา ใส่กับปูนะครับสองตัวนะครับเป็นป่นปลาปูนะครับ ก็จะหน้าตาให้แล้วเสร็จก็สิประมาณนี้นะครับแบบเข้มข้นนะครับแบบข้นๆนะครับมามากินนำกันครับ